เอาก่อน
ครับสวัสดีครับ FC แฟนช่องครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ยามเช้าๆนะผู้ชมเนาะอ่ะบัดนี้จะพา FC มาตามลาวพัฒนา กับหนุ่มพิมายหรือเซียนพิมายนะผู้ชมเนาะ อ่ะกับลาวพัฒนา เมื่อที่ผ่านมาเข้าแต่เลขวิ่ง นะครับผม ของวันจันทร์ นะครับผม วันจันทร์ที่ 14 พฤศจิกายน 65 ครับผม พฤศจิกายน 2565 กับ ลาวพัฒนา ครับผมกับลาวพัฒนาเด้อพี่น้อง FC ลาวพัฒนาวันนี้
เอาแก้ว
ของ เซียนกรุงเทพจะมาตัวไหน
อ๋อแก้วกาแฟ อืม
กับ หนุ่มพิมายนะครับผม จากหนุ่มพิมาย มันหมึกสีแดงครับผม แต่ที่จริงเพิ่นให้ใส่ชื่อคนพิมายนะแต่ว่าแอดเอาตั้งชื่อให้เป็นหนุ่มพิมายก็แล้วกันผู้ชมเนาะ หนุ่มพิมาย นะครับผม หนุ่มพิมายกับลาวพัฒนากันนะครับวันนี้ มาเบิ่งพี่น้อง FC ครับผม หนุ่มพิมาย หนุ่มใหม่ไฟแรงแซงทางโค้งจะมาตัวใดกันครับผม เมื่อนี้มาเบิ่งกันพี่น้อง FC วิ่งรูดบนล่างกันนะครับผม วิ่งรูด บนล่าง วิ่งรูดบนล่างกันครับผม วิ่งรูดบนล่าง7กับ6นะครับผม7กับ6วันนี้หนุ่มพิมายให้7กับ6กันนะครับพี่น้อง เด่นเท่าๆกันคือเสมอกันให้พี่น้องชมเนาะ เด่นเสมอกัน นะครับผม วันจันทร์ ที่14คือวันนี้นะพี่น้องชมเนาะ ลาวพัฒนาหนุ่มพิมาย จากโคราชชมเนาะ วิ่งรูดบนล่าง7กับ8นะครับเด่นเท่าๆกัน เด่น7เด่น8ครับงวดนี้ ของลาวพัฒนา เอามาเบิ่งจับคู่กันที่พี่น้อง FC ครับผม จับคู่ กับหนุ่มพิมาย นะครับผม หนุ่มพิมายจับคู่กันทั้งหมดจะมีอยู่6คู่บนล่างกันเลยพี่น้อง FC ครับผม บนล่างกันไปด้วย ก็มี7 6 7 8 7 9ครับผมนี่ถ้ามา7กะมี76 78 79นะครับผม บ่มีตัวเน้นได้พี่น้องส้ม เท่ากันหมด อ่ะมาเบิ่งถ้ามา6นะครับพี่น้อง6 4 6 9ครับผม และ6 8นี่ครับพี่น้อง FC ครับผม อ่ะแคปหน้าจอไว้พี่น้อง FC ครับผมกับลาวพัฒนาของ หนุ่มพิมายบ่หลายตัวพี่น้อง FC ทั้งหมดจะมีอยู่6คู่ นะครับให้วิ่ง บนล่าง6กับ7เด่นเท่าๆกันเด่น6เด่น7นะครับของวันจันทร์นี่พี่น้อง FC ครับผม ส่วนจับคู่76 78 79นะครับผมแล้วก็64 69 68นะครับผม นี่ครับทั้งหมดมี6คู่ พี่น้อง FC แคปหน้าจอเอาไว้ครับพี่น้อง เอาเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องนี้นะครับเด้อกดคนละ1ไลค์1แชร์กันครับผม กด1ไลค์1แชร์กดติดตามกันไว้เพื่อมีข่าวสาร เกี่ยวกับแนวทางดีเด็ดดีๆจะได้ติดตามกันในคลิปกันในพี่น้องชมเนาะ กับทางช่องกันนะครับผมแอดมีแนวทางมาฝากกับลาวพัฒนา ส่วน เลขรัฐบาลไทยของ หนุ่มพิมายก็มีอยู่พี่น้อง FC แต่ว่า ยังบ่ทันได้ ยังบ่ชัดแจ้งชัดเจนปานใดเพราะว่าเซียนหนุ่มพิมายนี่เขียนว่า จับคู่มาให้เลยพี่น้องชม จับคู่มาให้ว่าเลขวิ่งบนวิ่งล่างกะเป็นตัวใดเน้นตัวใดแอดก็ยัง บ่ทันเอาลงนะพี่น้องซี่ เอาไว้เป็นโอกาสหน้างวดหน้า สำหรับงวดนี้
จับคู่
นี่ก็เอาลาวพัฒนาไปก่อนพี่น้องพี่ครับผมเอาลาวพัฒนาไปก่อน ครับผมแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องกับลาวพัฒนา หนุ่มพิมายกันครับผมหนุ่มพิมายกันนะครับ ครับเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องพี่เขาก็ได้6 นาทีหนึ่งพี่น้อง9 นาทีพี่น้องชมเนาะ
ควรไปสวนยาง
ให้9 นาทีกัน
ไปชมวิว
นะครับผม จ่องเบิ่งตัวเลขนี่แหละ แอดจะอ่านให้อีกรอบนึงพี่น้องพี่ครับผม เพื่อบางท่านบางที่ก็อาจจะบ่ทันเข้าใจ ในการ จัดหวยลาวกันพี่น้องชม วันจันทร์ที่14วัน พฤศจิกายนลาวพัฒนาหนุ่มพิมาย นะครับผมวิ่งรูดบนล่างถ้าสูว่า FC รูด7นะพี่น้องชม รูด7ทั้งหมดจะเข้า6ตัว7อยู่ที่ตัวไหนอยู่สับอยู่ที่ตัวไหนก็ถือว่าเข้านะครับพี่น้อง6เหมือนกัน6จะสับอยู่ที่ท้ายที่หัวที่กลาง ก็อยู่หลักหน่วยหลักพันก็ถือว่าเข้าวิ่งนะครับพี่น้อง
หลักสิบ มีฮอดหลักพัน
แต่จับคู่นะครับพี่น้อง FC ครับผม
หลักหน่วยหลักสิบ
จับคู่กับมี นี่พี่น้องชมเข้าตัวกลับ เข้าตัวกลับแอดก็จะว่าเป็น คือถูกกันแล้วกันคือเขาแล้วกันพี่น้องชมFC บางคน
เพิ่นก็ว่าเขา
ก็ว่าเขานะครับผม FC บางท่านก็ว่าบ่เขาแต่ที่จริงแอดจะว่าเขาก็ได้เข้าตัวกลับเข้าตัวโต๊ดไปสินะ พี่น้อง FC ครับผม เอาฉะนั้นแรกก็คงจะเข้าใจครับผมจับคู่ วิ่งรูดบน7กับ6บนล่างกันพี่น้องกับตรงพี่ไม้ จับคู่กับมี76 78 79 68 64 69 68นะพี่น้องชมเนาะ เอาซับกันนิดนึงบอกว่าตามเรื่องคนใดเอาฉะนั้นแล้วก็ แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องกับเล่าพัฒนากันรีบๆกันให้พี่น้องชมกันมื้อนี้ สองทุ่มครึ่งนะครับผมสองทุ่มครึ่ง เจอกันสำหรับคลิปนี้ ขอให้ FC โชคๆคุณหมานกันเด้อพี่น้อง FC ครับผม